สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สามจี สองพันหนึ่งร้อย
อาจารย์ก็เลยรู้ว่า แผ่นดินไหวมันน่ากลัวแค่ไหน ยังไงอาจารย์จะต้องทำให้นักศึกษาเข้าใจให้ได้ เราจะซ้อมรับมือแผ่นดินไหวกันอย่างจริงจังมากขึ้น ใครไม่ซ้อม หักคะแนนหอ
การจัดห้องรับมือแผ่นดินไหว ข้อที่หนึ่ง อย่าให้มีของวางอยู่บนที่สูง
เฮ้ยปิ๊กกี้ แกเอาเตียงของแกย้ายลงมาข้างล่างเลย
เอ้ยเวอร์ไปไหม แค่ยกของลงมาจากตู้เสื้อผ้าก็พอแล้ว
อ่ะเหรอ
โอ้โห ทำแบลดิ
ข้อที่สอง เคลียร์ใต้โต๊ะใต้เตียงให้เรียบร้อยเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยจะได้เข้าไปหลบได้
เรียบร้อยใต้โต๊ะฉันเนี่ยไม่มีของเลยสะอาดมาก
ก็เพราะว่าแกเนี่ยนะเอาของของแกเนี่ยไปยัดไว้ใต้โต๊ะฉันหมดเลยนี่ไง เพราะฉะนั้นไปเก็บเดี๋ยวนี้เลย
โหย
ก๊อฟ
อืม
แกมาช่วยพวกเราเก็บของหน่อยได้ไหมอ่ะ
ฉันก็อยากจะช่วยนะแต่ หนูมันอาการไม่ค่อยดีเลยอะแก นี่มันยังไม่ยอมกินอะไรเลยอะ
อืม งั้นไม่เป็นไรละกันเดี๋ยวฉันเก็บส่วนของแกให้ก็ได้
ฝ้าย
เอ้ยไม่เป็นไรแกไม่ต้องขอบคุณหรอก
จะบอกว่าอย่าเก็บเสียงดังนะเดี๋ยวหนูมันตกใจอะ มันขวัญอ่อน
โอเค ได้ได้
ขอบคุณนะแก
เป็นยังไงบ้างเก็บไปถึงไหนแล้วจ๊ะสองคนนี้
โอ้โห หาตั้งนานเจอแล้วนึกว่าหายแล้วเนี่ย สนุกจะด้วยเรื่องเนี่ย
เฮ้ยแกดูนี่ดิ เนี่ยเสื้อตัวเนี้ยแม่ฉันซื้อให้อ่ะเนี่ยหูยลืมไปแล้วเนี่ยว่ามีอ่ะ
โอ้ยแล้วคืนนี้จะเก็บเสร็จไหมเนี่ยจะต้องออกไปจัดของหน้าห้องอีกนะ
ฮะจัดของหน้าห้องจัดทำไม
ข้อที่สาม ห้ามมีของวางกีดขวางทางเดินหน้าห้อง แล้วแกดูนี่ เนี่ยดูสิของห้องข้างๆวางเกะกะแบบนี้ถ้าเกิดว่าแผ่นดินไหวขึ้นมาหล่นมาทับใครขึ้นมาจะทำยังไง
โอ้ เอาวางไว้ก่อนละกันเดี๋ยวอ่านหนังสือการ์ตูนจบเดี๋ยวจัดให้
โดนัท
เฮ้ย เฮ้ยหรือว่า เกิดแผ่นดินไหว อย่างนี้อย่างนี้ต้องเอากล้องไปถ่ายทำสารคดีส่งประกวด
ไปไป ไป
นิกกี้นี่ลงไปลงตัวข้างล่างก่อนไปแล้วทุกคน
ไปข้างล่างประตูไปแล้วประตูอยู่ไหน เฮ้ยก๊อฟ ก๊อฟลงไปข้างล่าง
ไม่เอาอะแกถ้าฉันลงไปนะก็ต้องเคลื่อนย้ายหนูถ้าเดี๋ยวถ้ามันกระทบกระเทือนทำไงอะ
นี่ห่วงชีวิตตัวเองก่อนป่ะไปลงข้างล่างเร็ว
เฮ้ย
เร็ว เร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว
โอ้ย อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ อุ้ย
อายเขาไหมเนี่ย รออาจารย์อยู่คนเดียว Only you
ก็ใครใช้ให้มาซ้อมมาที่ละครจะอวสานล่ะ
การฝึกอพยพ ใช้เวลาทั้งหมด หก นาที สิบสอง วินาที ถือว่าผ่าน
อืม
Mission complete
งั้น หนูขอตัวกลับห้องก่อนนะคะ
Stop การฝึกอพยพยังไม่จบ
อ่ะ นี่อาจารย์ยังไม่จบแต่ว่าละครฉันจะจบอยู่แล้วนะ
มีความเป็นไปได้ที่จะเกิด after shock หลังจากแผ่นดินไหวครั้งแรก การกลับขึ้นห้องไปนั้นถือว่าไม่ปลอดภัย
เหรอคะเรื่องไงคุณใช่เด็กๆนอนเล่นลาดหน้าหออย่างเงี้ยเหรอ
ผมไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอก นี่เห็นว่าเป็นแค่การซ้อม ผมจึงเตรียมเต็นท์ไว้ให้
ฮะ
Come here
อุ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ตายแล้ว โอ้ย
อืม
โอ้ยน่าหนุกอะ
เหมือนเขาค่ายมกชาติเลยอะ
เหมือนในหนังเลยแก
นี่แกสองคนอย่าเพิ่งคุยกันดิซ้อมหลบภัยอยู่นะ
โอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่ไปแล้วกันฉันจะขึ้นห้องแล้วต้องไปดูน้องบูม
จะขึ้นไปไหน คือเพื่อให้สมจริงสมจังกับสถานการณ์ภัยพิบัติ อาจารย์ก็เลยตัดน้ำตัดไฟหอเรียบร้อยแล้ว
ฮะ เฮ้ยละครฉันอะ
แผ่นดินไหวห้ามดูละคร โอ้ไปแยกย้ายไปอุปกรณ์ยังชีพอะไรแล้วกลับมารวมที่นี่ ไปแล้ว go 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 move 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 อ้าวแล้วกลับมานะทุกคน ไปสิครับ
ตอนอวสาน
ไป
จริงจังไปปะเนี่ย
ไป
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ใต้ตึกเรียนเพื่อรอรับถุงยังชีพ <coughs> และนี่คือบรรยากาศ ตื่นเต้นฟุดๆหุยก๊อฟแกเล่น acting เครียดได้สมจริงมากเลยอะ
ไม่ได้ acting นี่เครียดจริงๆ ไม่รู้ว่าหนูบนห้องเป็นยังไงแล้วป่านนี้อ่ะ
ครับ เอ้า น้องก๊อฟน้องพิกกี้โหนี่เลยครับนี่เลยครับ
เชิญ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 ครับ
ถุงยังชีพนะฮะข้างในมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างสำหรับเกิดเหตุภัยอันตรายครับ
อืม
เดี๋ยวนะคะ
ทำไมครับ
กิ่งไม้เอามาทำอะไรอะ
อ่าน้องแม็กกี้ไม่รู้อะไรซะแล้วก็นี่ไงครับเอามาถูจุดไฟเงี้ยครับ นี่
ใช้ไฟแช็กไม่ง่ายกว่าเหรอคะ
อ่ะถ้ามันยังยากเกินไปเนี่ยในถุงเนี่ยเรามีก้อนหินเลยนะครับสองก้อนเอามากระเทาะกันแบบนี้ครับให้เกิดประกายไฟครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเออพอแล้วค่ะไม่ไม่มีพวกของกินมั้งเหรอคะ
เอ้าก็ก้อนหินนี่ไงพอสัตว์ผ่านมาปุ๊บเราก้อนหินเคลี้ยงปังโดนหัวสัตว์สัตว์ตายแล้วก็สัตว์มากินโอ้ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอขอเรียนเชิญนะครับเพราะว่ายังต่อแถวกันอีกเยอะเลยนะครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญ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 เอาไปครับ ต่อมาครับเชิญครับ
นี่แผ่นดินไหวหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆเนี่ยฉันชักจะไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย ถุงฉันของมันไม่ครบอ่ะเดี๋ยวฉันเอาไปเปลี่ยนก่อนนะ ส่วนแกไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวตามไป
เฮ้ยแกยืมก้อนหินฉันก่อนก็ได้
โอ้ไม่เป็นไรอ่ะ เก็บไว้ ปลาตัวอะไรกินเถอะเดี๋ยวแกไม่มีใช้ไง ไปไป
เออเออเออก็ได้ก็ได้เฮ้ยรีบตามมานะ
อืม
โอเคบ๊ายบาย ตามมาเลยนะ
ติ้ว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 
นี่โดนัท มาช่วยกันจัดเต็นท์หน่อยดิมัวแต่เล่นเกมอยู่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นจบด่านนี้ก่อนเดี๋ยวเราช่วย ปิ้ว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 เลย
ถึงจะเป็นแค่การซ้อมแต่เราก็ต้องทำอย่างจริงจัง so serious
อาจารย์นพครับอาจารย์นพอาจารย์นพเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับคือว่าเขามีประกาศเตือนว่าจะเกิดแผ่นดินไหวแถวนี้นะครับ
นี่ดูไว้ ขนาดซ้อมแจ้งข่าวจริงจังขนาดนี้เลยดีมาก
ไม่ได้ซ้อมครับอาจารย์วิทยุเขาประกาศเตือนว่าจะเกิดแผ่นดินไหวจริง
ๆฮะ เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยทุกคนตั้งสติตั้งสติใจเย็นๆทำอย่างที่เราซ้อมกันไว้ตั้งสติ กฎข้อแรกเมื่อเกิดแผ่นดินไหว ต้องทำอะไรจดไว้นี่หว่า เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
เอออาจารย์นพคะหนูว่าอาจารย์ตั้งสติก่อนนะคะแล้วก็เรียกทุกคนนะคะมารวมตัวกันค่ะ
ดีมาก
จดไว้นะ
ถูกต้องเลยน้องโดนัท
เออหนูป้ายค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวหนูไปช่วยทุกคนดีกว่าค่ะไปค่ะเออโดนัทเดี๋ยวแกนะรอปิกกี้มานะคุณปิกกี้อ่ะ ไปเร็วพี่ยามแช่ไปเร็วอาจารย์นพไปเลยค่ะ
ไปจ้ะปิกกี้ไปเร็ว
ไปเร็ว
ไหนยังไงเฮ้ยยังไงอ่ะเนี่ย เฮ้ยขาดอะไรอีกอ่ะขาดอะไรอีกเต็นท์เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้จะเป็นไหมวะเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอาอะไรอ่ะ
นี่นี่เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
พี่ยังแค่เขาบอกเขาว่าจะเกิดแผ่นดินไหวอะค่ะแล้วฝ้ายกับอาจารย์นพเลยไปรวบรวมคนเฮ้ย แล้วกอบอยู่ไหนอะ
เอ้ากอบแยกไปหยิบของอะมันยังไม่กลับมาอีกเหรอ
เฮ้ยโทรโทรหาฮัลโหล อาจารย์นพเอามือถือไป เฮ้ยเอาไงอะเอาไงอะกอบมันจะเป็นยังไงกอบเป็นยังไง
กอบอยู่ไหนอะ
ช่วงเกล็ดกรุ๊ปเลือด ฝ้ายสาวกรุ๊ป A วางแผนจัดการได้ดี พื้นฐานคนกรุ๊ป A เป็นกรุ๊ปที่ชอบศึกษาข้อมูล จึงเข้าใจภาพรวมและสามารถวางแผนจัดการเป็นระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปิกกี้สาวกรุ๊ป B ปรับตัวเข้ากับสิ่งต่างๆได้ง่าย เพราะพื้นฐานคนกรุ๊ป B เป็นคนง่ายๆ สบายๆทำให้ทำใจยอมรับและปรับสภาพได้เป็นอย่างดี
โอ้ อยู่ที่นี่เอง
ได้เร็วเร็วไม่เอา
ตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวยังไม่เห็นอาจารย์ลินเลย เฮ้ย
จริงๆ พี่มีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับน้องก๊อฟมาตั้งนานแล้วอะครับ พี่